มิโซะราเม็นฝีมือหนูเอง
มาม่าทำอะไรอยู่คะ
ทำราเมงค่ะ มิโซะราเมงค่ะ
เย็นนี้แต่ละคนกลับมานะ ก็บ่นกับแม่โอว่าเหนื่อยมาก เมื่อไหร่จะวันเสาร์สักทีอยากหยุดแล้วแม่โอก็ฟัง แล้วก็ทำได้แต่ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะเด็กๆ
A few moments later.
น้ำบดปูปูแล้วนะคะ อันนี้ใส่ลงไป
เย็นนี้แม่โอได้เชฟตัวน้อยมาช่วยทำอาหารอีกตามเคยค่ะ นั่นก็คือสาวน้อยไอนะจัง ใกล้จะวันกีฬาสีแล้ว นางก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เพราะจะได้ทำหน้าที่เป็น ON ดันแล้ว ช่วงนี้นางก็ซ้อมเกือบทุกวันก็บ่นกับแม่โอว่าเป็น ON ดันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยมามา
ปีนี้ฮาโลวีนที่โอซาก้าพวกเราก็ไม่ได้ไป
จะไปแต่งผีไปที่ไหนดีก็ไม่รู้บ่นไปด้วยก็ทำอาหารไปด้วย แม่โอเห็นแล้วก็เอ็นดูกับนาง แต่จะบ่นเยอะแค่ไหนสุดท้ายมิโซะราเมงของบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
สำเร็จนะคะสำเร็จลุล่วงด้วยดี
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับร้อนเจ็บจับ
อร่อยไหมคะพี่กาลุมิโซะราเมงนะ